ช่อง3ปลื้ม เกมรักทรยศ ทิศทางใหม่ของละครไทย นายสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์กรรมการผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์บมจ. BEC World ได้เผยถึงความสำเร็จของละครเกมรักทรยศในขณะมาร่วมงาน เอ็นเกมทรยศ ปิดโรงดูตอนจบพร้อมกัน ว่าได้รับทั้งกระแสและคำชื่นชมจากทั้งแฟนละคร รวมไปถึงเจ้าของลิขสิทธิ์ ดร.ฟอสเตอร์ ดร.ฟอสเตอร์ ของอังกฤษต้นฉบับที่นำมารีเมคไว้ด้วยว่า เรื่องนี้ดีหมดเลยนะ ทาง BBC Studios เจ้าของลิขสิทธิ์ เขาก็ชมมาว่าเวอร์ชั่นของเราดีกว่าเกาหลีอีก มันมี creativity ในการประยุกต์ อย่าง original เขาก็มีลูกคนเดียว อันนี้มีลูกสองคนอาชีพจากหมอก็เป็นจิตแพทย์ซึ่งดูแล้วเข้าท่าดี ของไทยก็เลยดูดีนักแสดงไทยด้วยเขาก็ชมหมดเลยเวอร์ชั่นเราก็เลยได้รับคำชมมาเยอะมาก มองว่าเป็นแนวทางเลยไหมว่าเป็นรสชาติใหม่ๆของช่อง คือว่าช่อง3เขาอยู่มานานแล้วคนก็จะคุ้นชินกับช่อง3ก็จะมีทั้งแฟนรุ่นเก่าที่คุ้นชินกับละครแนวเดิมเล่าเรื่องมาละเอียด character ตัวละครเยอะหน่อย แต่แฟนรุ่นใหม่ที่เขาชินกับแพลตฟอร์มปัจจุบันที่เดินเรื่องเร็วกระชับอย่างเกมรักทรยศ จำนวนตอนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ขนาดออกอากาศวันละชั่วโมง ครึ่งก็ยังมีแค่ 16 EP เองถ้าเป็นสมัยก่อนต้อง 20 กว่า EP ด้วยเหตุนี้ด้วยมั้งเลยทำให้เกิดละครดูกระชับเดินเรื่องฉับไวมุมวิธีการนำเสนอทางจูนาย ผู้จัดเขาค่อนข้างพิถีพิถันก็ได้รับคำชมเรื่องการถ่ายภาพองค์ประกอบเรื่อง cast ดาราเขาก็ให้ feedback ที่ดีเวลาเขาไปทำงานกับผู้จัดคนไหนดีไม่ดี แต่ทีมงานนี้ได้รับคำชมเพราะว่าทำการบ้านดีบทดีอะไรก็ดีเพราะว่าเขาก็อยากทีมงานที่พิถีพิถัน บทละครดีการกำกับที่ดีละครเรื่องนี้ใช้ผู้กำกับสองคนออกมาแล้ว overall มันเลยดูดี ซึ่งบังเอิญเป็นละครที่คนที่ชอบซีรีส์เกาหลีเคยดูเวอร์ชั่นเกาหลีมาแล้ว ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดถ้าไม่นับด็อกเตอร์ฟอสเตอร์ของอังกฤษเรื่องนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่10ที่สร้างบางคนก็บอกว่าของเราดีกว่าเกาหลีอีกคุณแอน คุณอนันดาเล่นดีกว่าแม้กระทั่งแพทริเซียก็เล่นได้ดีเขาก็ชื่นชมเรื่องของ acting ของเรา ต้นฉบับทางอังกฤษเขาว่ายังไงบ้าง ชอบครับเขาชื่นชมเรามาเลยเขาฝากมาทางจูนาย เจ้าของบทเวลาเขาให้ใครไปทำเขาก็หวังว่าคนจะถ่ายทอด แต่เวลาทำละครแนวนี้เราไม่สามารถก๊อปปี้มาคำต่อคำฉากต่อได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ที่ความคิดของทีมงานเขียนบทว่าทำได้ยังไง อย่างบ้านเราก็ฉีกแนวไปเลย ยกไปอยู่ภูเก็ตทำอะไรต่างจาก original แต่ว่าปกติแล้วเขาจะมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิด ทำอะไรก็ต้องให้เขาอนุมัติอยู่ๆไปเปลี่ยนอาชีพของนางเอกไม่ได้ก็ต้องบอกเขาอยู่ๆมีลูกสองคนก็ต้องอธิบายเหตุผลเขา แต่เขาก็ซื้อมันก็ง่าย แต่ว่าเขามีส่งคนมาดูแลว่าตรงกับ standard เขาไหม